บุคลากรดีเด่นประจำปี 2562 และผู้ที่มีผลงานสร้างชื่อเสียงให้กับมหาวิทยาลัย ประเภทวิชาการ รองศาสตราจารย์กุลเชษฐ์เพียรทอง ข้าราชการพลเรือนในสถาบันอุดมศึกษา ตำแหน่งรองศาสตราจารย์ สังกัดภาควิชาวิศวกรรมเครื่องกล คณะวิศวกรรมศาสตร์ รองศาสตราจารย์สถาพรโพคา พนักงานมหาวิทยาลัย ตำแหน่งรองศาสตราจารย์ สังกัดภาควิชาวิศวกรรมโยธา คณะวิศวกรรมศาสตร์ ประเภทวิชาชีพเชี่ยวชาญเฉพาะ และประเภททั่วไป นางกรชนกแก่นคำ ข้าราชการพลเรือนในสถาบันอุดมศึกษา ตำแหน่งนักวิทยาศาสตร์ชำนาญการพิเศษ สังกัดสำนักงานเลขานุการ คณะเภสัชศาสตร์ นายทิติกรรัฐภัทรสิริภูวดล พนักงานมหาวิทยาลัย ตำแหน่งเจ้าหน้าที่บริหารงานทั่วไปชำนาญการ สังกัดสำนักงานเลขานุการ คณะรัฐศาสตร์ ประเภทลูกจ้างประจำ นางคณิษฐาสถิตธนภูมิ ลูกจ้างประจำ ตำแหน่งพนักงานห้องปฏิบัติการระดับ 3 สังกัดสำนักงานไร่ฝึกทดลอง และห้องปฏิบัติการกลาง คณะเกษตรศาสตร์ บุคลากรที่ผลงานได้รับรางวัล และสร้างชื่อเสียงให้กับมหาวิทยาลัยจำนวน 14 คน รองศาสตราจารย์สุรีพรเกตงาม ตำแหน่งรองศาสตราจารย์ สังกัดภาควิชาพืชไร่ คณะเกษตรศาสตร์ นิสิตเก่าดีเด่น ประเภทนักวิชาการและนักวิจัย จากสมาคมนิสิตเก่าคณะเกษตรศาสตร์ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ เมื่อวันที่ 12 มกราคม 2563 รองศาสตราจารย์กิติศักดิ์ขันติยวิชัย ตำแหน่งรองศาสตราจารย์ และนายเกรียงไกรบุญใส ตำแหน่งผู้ปฏิบัติงานวิทยาศาสตร์ปฏิบัติงาน สังกัดภาควิชาวิศวกรรมโยธา คณะวิศวกรรมศาสตร์ อาจารย์ผู้ควบคุม รางวัลชนะเลิศ การแข่งขันเพื่อสร้างสรรค์วิชาการ ด้านโครงสร้างด้วยไม้ไอศครีม สายงานวิศวกรรมโยธาชิงแชมป์ประเทศไทย ครั้งที่ 14 และรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง การแข่งขันเพื่อสร้างสรรค์วิชาการด้านโครงสร้างไม้และเหล็ก สายงานวิศวกรรมโยธา ชิงแชมป์ประเทศไทยครั้งที่ 6 ณ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลรัตนโกสินทร์ จังหวัดนครปฐม เมื่อวันที่ 6-7 กุมภาพันธ์ 2563 นายสุพัฒน์จารุกมล ตำแหน่งนักวิทยาศาสตร์ชำนาญการ สังกัดภาควิชาวิศวกรรมโยธา คณะวิศวกรรมศาสตร์ อาจารย์ผู้ควบคุม รางวัลรองชนะเลิศอันดับที่ 1 คอนกรีตมวลเบา ประเภทกำลังอัดสูงสุด พร้อมโล่รางวัลการแข่งขันคอนกรีตมวลเบา ระดับอุดมศึกษาครั้งที่ 14 ณ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลรัตนโกสินทร์ จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ เมื่อวันที่ 22-24 มกราคม 2563 ผู้ช่วยศาสตราจารย์เกรียงศักดิ์แก้วกุลชัย ตำแหน่งผู้ช่วยศาสตราจารย์ สังกัดภาควิชาวิศวกรรมโยธา คณะวิศวกรรมศาสตร์ อาจารย์ที่ปรึกษา รางวัลชมเชยการประกวดปริญญานิพนธ์คอนกรีต สมาคมคอนกรีตแห่งประเทศไทย เมื่อวันที่ 27 พฤษภาคม 2563 นายประชาคำภักดี ตำแหน่งอาจารย์ สังกัดภาควิชาวิศวกรรมไฟฟ้าและอิเล็กทรอนิกส์ คณะวิศวกรรมศาสตร์ รางวัลบทความวิจัยดีเด่น ในการประชุมวิชาการระดับนานาชาติ ICPEI 2019 โดยสมาคมวิชาการทางวิศวกรรมไฟฟ้าประเทศไทย เมื่อวันที่ 17 ตุลาคม 2562 ผู้ช่วยศาสตราจารย์อธิพงศ์สุริยา ตำแหน่งผู้ช่วยศาสตราจารย์ และผู้ช่วยศาสตราจารย์วรการวงสายเชื้อ ตำแหน่งผู้ช่วยศาสตราจารย์ สังกัดภาควิชาวิศวกรรมไฟฟ้าและอิเล็กทรอนิกส์ คณะวิศวกรรมศาสตร์ รางวัลบทความวิจัยดีเด่น ในการประชุมวิชาการทางวิศวกรรมไฟฟ้าครั้งที่ 12 โดยสมาคมวิชาการทางวิศวกรรมไฟฟ้าประเทศไทย เมื่อวันที่ 31 ตุลาคม 2562 นายคำล่ามุสิกา ตำแหน่งอาจารย์ สังกัดคณะศิลปศาสตร์ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี พระราชทานเข็มเกียรติคุณวันอนุรักษ์มรดกไทย แก่ผู้อนุรักษ์มรดกไทยดีเด่น และผู้สนับสนุนการดำเนินงานด้านศิลปวัฒนธรรมของชาติ เมื่อวันที่ 18 สิงหาคม 2563 ผู้ช่วยศาสตราจารย์ สาวิตรีสิงหาด สังกัดกลุ่มวิชาพยาบาล คณะพยาบาลศาสตร์ ศิษย์เก่าดีเด่นด้านบูรณาการ จากมหาวิทยาลัยขอนแก่น เมื่อวันที่ 31 กรกฎาคม 2563 ผู้ช่วยศาสตราจารย์พรทิพย์ไวยวุฒิ ตำแหน่งผู้ช่วยศาสตราจารย์ สังกัดกลุ่มวิชาชีวเภสัชศาสตร์ คณะเภสัชศาสตร์ รางวัลที่ 3 Academics เรื่อง การยับยั้งของสาร 7-เมทอกซีเฮปตาฟิลีน ของรากส่องฟ้าในเซลล์เพาะเลี้ยง และรางวัลชมเชยเรื่อง ฤทธิ์ยับยั้งของเซลล์เพาะเลี้ยง ของสารสกัดจากผักชีในหลอดทดลอง ในงานมหกรรมสมุนไพรแห่งชาติ และการประชุมวิชาการประจำปีการแพทย์แผนไทย การแพทย์พื้นบ้าน และการแพทย์ทางเลือกแห่งชาติครั้งที่ 17 ระหว่างวันที่ 2-6 กันยายน 2563 ศูนย์แสดงสินค้าและการประชุม Impact เมืองทองธานี จังหวัดนนทบุรี โดยกรมแพทย์แผนไทยและแพทย์ทางเลือก กระทรวงสาธารณสุข เมื่อวันที่ 4 กันยายน 2563 นายธวัชชัยพันจำปา ตำแหน่งผู้ปฏิบัติงานโสตทัศนศึกษา นางสุกัญญาพันจำปา ตำแหน่งบรรณารักษ์ปฏิบัติการ และนายชาญชัยบุญคุ้ม ตำแหน่งนักวิชาการโสตทัศนศึกษาชำนาญการพิเศษ สังกัดสำนักวิทยาบริการ ผู้ฝึกสอน ผู้จัดการทีม และผู้ช่วยฝึกสอน กีฬายูยิตสู รางวัลเหรียญเงินชายรุ่นน้ำหนักเกิน 85 กิโล และเหรียญทองแดงหญิงรุ่นน้ำหนักเกิน 57 กิโล การแข่งขันกีฬามหาวิทยาลัยแห่งประเทศไทยครั้งที่ 47 The Sun Games 2020 ระหว่างวันที่ 10-19 มกราคม 2563 ณ มหาวิทยาลัยรังสิต